ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร
เองมีปัญหาเรื่องของข้อเข่าเสื่อม
เข่าเสื่อมนี่เอ่อเริ่มต้นที่เรา เดินบันไดชั้นสูงนะคะ
ครับ
คือชั้นสี่นะคะ ปกติเราจะสอนหนังสือเนี่ยเราอยู่ห้องพักครูชั้นล่างนะคะ
อือฮึ
ถ้าเราเดินขึ้นไปชั้นสี่เนี่ยมันก็เดินบ่อย
โอ้โหขึ้นลงขึ้นลง
ขึ้นลงนี่วันหนึ่งประมาณแปดเที่ยวอะค่ะสี่รอบนะคะ
โอ้
ที่ขึ้นลง
เดินขึ้นลงอย่างนี้กี่ปีครับ
ก็ประมาณหกเดือนนะคะ พอหลังจากหกเดือนไม่นานเนี่ยมันก็เริ่มอักเสบ ที่ข้อเข่าขวา ที่
มีอาการอะไรครับ
คือบวมค่ะ
อือฮึ
บวมแล้วก็ปวดงอขาเนี่ยมันก็จะปวดมากขึ้น
คือพับขาไม่ได้พับเข่าไม่ได้
ใช่ค่ะ คือตอนช่วงที่เป็นใหม่ๆเนี่ยจะทรมานมากนะคะ
แล้วบรรเทาด้วยยังไงฮะตอนนั้น
เอ่อตอนนั้นก็คือทายาแล้วก็ไปหาคุณหมอ คุณหมอก็ให้ยาประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วก็ท่านก็บอกให้มาตรวจพบอีกครั้งหนึ่ง ก็ครั้งแรกนะคะ ก็เราก็สนใจงานวิจัยของท่านอาจารย์พิเชษฐ์อยู่แล้ว
ครับ
เราก็เลยไปเปิดอินเทอร์เน็ตดู YouTube บ้างค่ะเพราะว่าเราก็สนใจ
อืมอืม
ผลิตภัณฑ์งานวิจัยอยู่แล้ว ก็
ครับ
ซื้อทั้งชุดเลยค่ะ ซื้อยกชุด
อือฮึของคุณสมจิตใช้เวลาอยู่เท่าไหร่ครับถึงรู้สึกดีขึ้น
หนึ่งสัปดาห์แรกนะคะ ไม่บวมแล้ว
อ๋อการบวมไม่มี
แล้วก็ ไม่มี
ไหว้พระ
ที่เป็นข้อเข่าเสื่อมเนี่ย ก็นั่งเก้าอี้ค่ะ เวลาวิปัสสนาก็นั่งเก้าอี้
โอ้โห บ่งบอกเลยนะ
คือเรากราบไม่ได้แล้ว
เออแต่พอหลังจากได้
ได้กินผลงานของท่านอาจารย์พิเชษฐ์ในงานวิจัยในตัวนี้ก็ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ
เอ่อ อืม
จนกระทั่งเมื่อเมื่อต้นปีปีห้าแปดนะคะ
ครับ
ก็กราบพระได้สวดมนต์ไหว้พระได้ตามปกติค่ะ
นั่งพับเพียบได้
ได้นานเลยค่ะ
ได้ได้นานเลยโอ้ยอดเยี่ยมเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ